สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง huakhai hunk นะครับ หัวข้อวันนี้นะครับเป็น topic ที่ทุกคนค่อนข้างให้ความสนใจมากมายนะครับ เพราะว่าทุกๆคนต้องเผชิญกับมันแล้วก็ต้องทำในชีวิตประจำวันทุกวันนะครับ นั่นก็คือเรื่องการทานนั่นเอง ตอนนี้ในโซเชียลเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าคนทำคอนเทนต์มากมายว่าต้องทานแบบนี้ ทานแบบนี้ลดไว ทานแบบนี้ช่วย hack ทำให้เซลล์ <laughs> ที่จะเป็นมะเร็งต่างๆ มันกลับมาได้สดชื่นอะไรบาบาบานะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดคร่าวๆให้หลายๆคนลองนึกถึง basic ที่เราเรียนมานะครับ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าเราต้องทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ อันนี้คือ basic นะครับ ยังไม่ต้องไปเพื่อทานเพื่อออกกำลังกายได้ดี ทานเพื่อลดไขมัน ทานเพื่อสร้างกล้ามเนื้อนะครับ วันนี้เรามานั่งวิเคราะห์กันโดยที่แบบว่าใช้ประสบการณ์ของผมนะครับ เป็นตัวแปรแล้วกัน เราลองมานั่งคิดดูนะครับว่าการที่เราจะมีสุขภาพดีเนี่ยก็คือเราทานให้ครบห้าหมู่ถูกไหมครับ อันดับที่สองเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยกับการที่เราจะไม่ออกกำลังกายนะครับ การมีสุขภาพที่ดี การมีร่างกายที่ปกตินะครับ การมีร่างกายที่สามารถทำกิจกรรมประจำวันได้ หรือไปเที่ยวได้ ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้ คุณต้องออกกำลังกายนะครับ เพราะอะไรทุกครั้งที่เราอายุเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะคนที่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ร่างกายคุณจะสูญเสียกล้ามเนื้อทุกปีทุกปีนะครับ สังเกตดีว่าทำไมเราอายุเริ่มเยอะขึ้นแล้วมันปวดหลังง่ายอย่างวะ ทำไมบางทีตื่นมาแล้วมันเดินเยอะๆแล้วมันปวดเข่าวะ หรือเราแค่ขึ้นบันไดบ้านสองชั้นมันเหนื่อยวะ นั่นแหละครับ คุณต้องออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายมันเกิดการฟิต เกิดการแอโรบิกที่หัวใจ ทำให้เราสามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้ รวมถึงการไปเที่ยวนะครับ การไปเที่ยวเหนื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีร่างกายที่ไม่ดี มีสุขภาพที่ไม่ดี คุณจะเที่ยวไม่สนุกนะครับ ทีนี้เนี่ยตัดกลับมาหลายคนชอบบอกว่าเน้นกินอาหารเพื่อลดไขมันเร็วๆ โดยที่ไม่สนใจการทานคาร์โบไฮเดรต การที่เราไม่ทานคาร์โบไฮเดรตเนี่ย เราจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปคิดงานไปออกกำลังกาย คิดแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราสนใจแต่การที่เราลดน้ำหนักบนตัวเลขบนตาชั่งอะ สิ่งที่คุณจะสูญเสียไปเลยอะคือกล้ามเนื้อนะครับ ผมบอกเลยสิ่งที่เราควรจะห่วงที่สุดและมันขึ้นยากด้วยกล้ามเนื้อนะครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณไม่กินแป้ง หรือไม่กินคาร์บเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกนะ แต่คุณลองสังเกตตัวเอง โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ ถ้าการทานวิธีไหนก็แล้วแต่ ถ้าประจำเดือนของคุณมาไม่ปกติ นั่นแหละครับ ร่างกายคุณมันฟ้องแล้วว่า เฮ้ย มันเริ่มที่จะไม่โอเคแล้วนะ นะครับ เพราะฉะนั้นการทานคาร์โบไฮเดรตที่ดี มันเป็นแหล่งพลังงานหลักของร่างกาย มันเป็นพลังงานหลักของสมองนะครับ ยังไงคุณต้องทาน แต่ทีนี้เนี่ย การทานเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อ หรือทานเพื่อลด body fat เนี่ย จำนวนมันก็แตกต่างกัน แต่ผมบอกเลยยังไงต้องทานนะครับ ไม่มีตัดนะครับ ต่อมา เป็นเรื่องของโปรตีนนะครับ โปรตีนเนี่ย เดี๋ยวนี้มีโปรตีนหลากหลายมากเลย จะเป็นเวย์โปรตีนหรือเวย์เอ้ยเป็นโปรตีนจากอาหารหลักนะครับ คุณสามารถทานได้หมดเลยนะครับ แต่ผมขออย่างเดียวว่า อย่าทานติดมันมากๆ อันนี้อันนี้ผมพูดจากความรู้ basic นะ รวมถึงการทานแบบที่ผมใช้เพื่อแข่งขันกีฬามาหลายประเภท ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เพาะกายนะครับ คือโค้ชเขาจะพยายามเน้นเลยว่า อย่าพยายามทานเนื้อที่มันมีไขมันมากๆนะครับ เพราะว่าเอ่อมันจะทำให้ร่างกายคุณค่อนข้างที่จะสะสมแฟตได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ในกรณีที่คุณเป็นคนที่ทานพวกเนื้อสัตว์ที่ติดมันเยอะๆ คือเดี๋ยวนี้ผมเห็นคอนเทนต์ที่เขามีแบบสูตรให้ทานติดมันได้อะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าในระยะยาวครับ ถ้าคุณไปตรวจเลือดอะเส้นเลือดเรามันมันอุดตันนะครับ คอเลสเตอรอลมันจะขึ้น ไตรกลีเซอไรด์อะไรพวกนี้มันจะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการทาน lean beef หรือเนื้อสัตว์ที่มันไม่ติดมัน มันจะโอเคกว่า ทานไข่ก็ได้ครับ ต่อมานะครับ ไขมันดี มันดียังไง ไขมันดีเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่ามันช่วยในเรื่องฮอร์โมนต่างๆนะครับ แล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอล ไขมันดีมีไหน มีในแซลมอนนะครับ มีในไข่แดง มีในถั่วชนิดต่างๆนะครับ แล้วก็อะโวคาโด คร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็คิดไม่ออกแล้ว <laughs> ประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะบอกให้ว่าถ้าคุณคิดไม่ออกง่ายสุดเลยกินไข่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนผมนะครับ ก็ผมก็มีเนยถั่วนะครับที่ขึ้นตามคลิปต่างๆนะครับสามารถกดได้ที่ตะกร้านี้ได้เลยนะครับ เนยถั่วเนี้ยง่าย ผมกล้าพูดเลยว่าทานได้ตั้งแต่เด็กเล็กยันคนแก่เลยนะครับ เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำตาลไม่ได้ใช้วัตถุปรุงแต่งอะไรนะครับ เป็นอัลมอนด์เกรดพรีเมียม pure ๆเลยนะครับ คุณจะเลือกรส original แบบ crunchy creamy นะครับ รสชาไทย รสช็อกโกแลตนะครับ เอาไปทานได้เลยนะครับ ไขมันดีสำคัญมากอย่าละเลย แต่ก็อย่าทานไขมันที่มันมาจากเนื้อสัตว์เยอะๆนะครับ ต่อไปผักนะครับ ผักก็สำคัญนะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องทานเยอะมาก เพราะว่าผักเนี่ยทานให้มันครบห้าหมู่ก็พอแล้วทานเพื่อให้รู้ว่าร่างกายมันได้กากใยได้เกลือแร่สามารถไปช่วยย่อยนะครับทำให้เราไม่เป็นริดสีดวงนะครับ แล้วก็ยังไงอะครับ คุณลองเลือกทางที่มันเป็นทางที่เบสิกดูนะครับ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ โดยที่เรียงลำดับสารอาหารน่ะให้มันถูกต้องนะครับ คาร์โบไฮเดรตมาเบอร์หนึ่งนะครับ โปรตีน ไขมันดี แล้วก็ผักต่างๆนะครับ น้ำก็สำคัญนะครับ น้ำเนี่ยวันหนึ่งก็ต้องกินประมาณสักสามลิตรอ่ะ ใครที่บอกว่าทานน้ำเยอะแล้วฉี่บ่อยก็ไปฉี่นะครับ เพราะว่าคุณอย่าลืมว่าร่างกายเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยน้ำแทบจะสามส่วนสี่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณกินน้ำน้อยเลือดข้น ระบบเลือดต่างๆมันทำงานไม่โฟเนี่ยมันไม่ค่อยโอเค แล้วก็ก่อนที่จะไปเรื่องผู้ออกกำลังกายผมขอฝากอีกอย่างนึงคือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยหลายคนชอบกลัวคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคุณไม่ต้องกลัวนะครับคาร์โบไฮเดรตที่ดีที่คุณสามารถกินได้นะ ข้าวขาวนะครับข้าวขาวเนี่ย มันดูดซึมไวมากนะครับแล้วคุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะอ้วน อยากให้รู้ว่าเราเป็นคนไทยนะครับโครโมโซม <laughs> ดี เอ็น เอ เราอะสืบทอดมันจากบรรพบุรุษเป็นร้อยปีนะครับเขากินข้าวกันมา ไม่ต้องกลัวนะครับทานไปเลยเพราะข้าวร้อยกรัมเนี่ย ผมตีเป็นเลขกลมๆให้มันเพิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบแคลเองสมมติว่าวันหนึ่งคุณกินข้าวผมให้โลนึงเลยนะข้าวสวยโลนึงอะคุณเพิ่งพันสองร้อยแคลเองมันไม่อ้วนนะครับการที่คุณจะออกกำลังกายได้ดีขึ้นพัฒนา ศักยภาพในการฝึกของคุณผมบอกเลยมาจาก carb ซะส่วนใหญ่นะครับอ่ะ carb ที่ดีมีข้าวนะครับมีข้าวโอ๊ตนะครับมันนะครับคุณจะกินมันหวานมันฝรั่งอะไรได้หมดเลยข้าวโพดนะครับ carb ที่มันแปรรูปมาแล้วที่เช่นพวกขนมปังอะไรพวกนี้มันก็อาจจะมีพวกเนยหรือน้ำตาลที่มันแฝงมาในตอนผลิตนะครับถ้าใครเคยเรียนทำขนมปังก็จะรู้นะครับสุดท้ายแล้วเลยจะบอกว่ายังไงคุณต้องออกกำลังกายนะครับแล้วก็ไปหา กีฬาที่คุณชอบคุณจะวิ่งก็ได้คุณจะตีกอล์ฟก็ได้คุณจะว่ายน้ำคุณจะไตรกีฬาคุณจะตีเทนนิสก็ได้นะครับแต่ผมบอกเลยว่าสุดท้ายแล้วพื้นฐานทุกอย่างของกีฬา คุณต้อง weight training เพราะว่าการมีกล้ามเนื้อที่มากขึ้นเนี่ยมันช่วยเพิ่มศักยภาพในการเล่นกีฬานะครับแล้วคุณต้องคุมอาหารเพราะอะไรเพราะว่าการเล่นกีฬาที่ได้ body ที่แบบว่า perfect สุดในการเล่นกีฬานะครับ body fat คุณควรอยู่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบอกเลยว่าคนที่เขาหุ่นดีหรือคนที่เขามีสุขภาพที่ดีเนี่ยเขาแค่รู้ว่าเขาต้องจัดการตัวเองยังไงนะครับอย่างตอนเนี้ยผมเป็นคนที่เป็นนักกีฬาเพาะกายใช่ไหมค่อนข้างที่จะคุมอาหารจ๋ามากเลยอย่างวันเนี้ยตอนนี้เลยคุณจะชวนผมไปปาร์ตี้ทานแอลกอฮอล์ทานขาหมูทอดหรือว่า ทาน เค เอฟ ซี ผมทานได้เลยนะครับแต่สมมติว่าถ้าคุณทำสูตรนั้นสูตรนี้คุณทานไม่ได้คุณก็รู้สึกว่าคุณไม่ happy กับชีวิตแล้วหรือว่าคนที่ happy กับชีวิตมาตลอดแล้วคุณเป็นโรคเนี่ยยกตัวอย่างเช่นอย่างเพื่อนผมที่เป็นเกาต์เนี่ยตอนนี้คืออำลาวงการ เค เอฟ ซี เลยมันค่อนข้าง กระทบในการกินนะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณ ฝึกแต่ผมบอกเลยว่ามันยากนะครับเพราะว่าการกินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราทำมาตลอดชีวิตมันเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่มันยากมากๆนะผมย้ำว่ามันยากมากคุณต้องฝึกนะครับทำให้มันเป็นไลฟ์สไตล์ซะ คุมอาหารคุมอาหารที่นี่คือเลือกทานนะครับถ้ายิ่งคุณเป็นคนที่มีความรู้เฮ้ยเวลาเราทานอะไรเราดูก่อนว่าอันนี้มันดีไหมดีไหมดีไหมแล้วเราเลือกหรือถ้าวันไหนที่เราเฮ้ยเราออกกำลังกายมาหนักแล้ว วันนี้เราอยากให้รางวัลตัวเองหรือเราอยากกินขนมจริงๆก็ทานได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว น้ำตาลก็ไม่ได้แย่เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้มันในทางที่ถูกต้องนะครับแต่ก็ไม่ใช่แบบกินทุกวันหรือ กินโดยที่แบบไม่ออกกำลังกายพยายามอย่าหาทางลัดหรืออย่าอย่าหา ข้ออ้างหรือหาสูตรที่จะทำให้เราแบบไม่คุมอาหารนะนะครับผมบอกเลยว่าคนที่สุขภาพดีหรือคนที่เขามีหุ่นที่ดีหมายถึงว่าตลอดไปนะไม่ใช่ทำสามเดือนแล้วหุ่นดีหรือปีนึงแล้วหุ่นดีแล้วมันสตาร์ฟไว้นะครับไม่ใช่มันต้องทำตลอดเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนคือ พฤติกรรมการกินถ้าคุณเปลี่ยนได้เมื่อไหร่ทำได้เป็นไลฟ์สไตล์เมื่อไหร่นั่นแหละผมบอกเลยชีวิตคุณ happy นะครับความเสี่ยงที่เป็นโรคไข้ไปไข้เจ็บมันก็น้อยอยากให้ ยังไงออกกำลังกายก่อน มาสิ่งแรกนะครับ แล้วก็เลือกทานให้ถูกต้อง สุดท้ายนี้นะครับ ขอฝากขายของอีกรอบหนึ่งใครนะครับ ที่อยากที่จะเทรนส่วนตัวผมนะครับ คือการเทรนส่วนตัวผมเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าคุณไม่เล่นหลักปีอ่ะหุ่นคุณเปลี่ยนยาก อันนี้พูดแบบไม่ขายฝันเลยนะครับ แต่การที่คุณมาเทรนกับผมเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้ไปอ่ะคือความรู้ว่าเราเข้ายิมไป เราจะเล่นอะไร ถ้าเราจะปั้นก้นหรือเล่นส่วนเนี้ยเราควรจะเล่นยังไงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่มันจะติดตัวคุณไปตลอดเลย เพราะฉะนั้นต้องลงทุนนะครับ แล้วก็เรื่องกิน ผมสอนเรื่องกินด้วย กินยังไง ก่อนเวทกินอะไร หลังเวทกินอะไร วันพักกินอะไร หรือวันที่ไปปาร์ตี้ทานอะไรนะครับ พอคุณทำทุกอย่างเข้าแก๊ปแล้วได้การฝึกฝนที่ดีแล้ว พอคุณทำจนชินแล้ว คุณจะไม่มีวันกลับไปที่หุ่นไม่ดีอีกเลยนะครับ เพราะคุณรู้วิธีการ คุณรู้ว่าคุณจะต้องจัดการตัวเองยังไง ทักมาได้ที่ Line แอท alohabkk นะครับ ส่วนใครที่อยู่ไกลนะครับ หรือมีพื้นฐานอยู่แล้วอยากปรับนิดหน่อยนะครับ เทรนออนไลน์ก็ สอง เดือน แปดพัน บาทนะครับ ที่เดียวกันเลย Line แอท alohabkk นะครับ วันนี้ก็คลิปมันอาจจะพูดไปเรื่อยนะครับ แต่บอกเลยว่าอันนี้พูดมาจากจากใจแล้วก็แบบไม่ได้มีสคริปต์ไม่ได้มีอะไรคือเหมือนแบบมาเล่าให้ฟังมากกว่านะครับ เพราะว่าผมเห็นหลายคนแล้วที่จากสุขภาพดีๆ แล้วเขาไม่ดูแลตัวเองอะพอวันหนึ่งเขาเป็นโรคขึ้นมา เขาจะบอกเลยว่าเฮ้ยไม่น่าเลยทั้งที่แบบมันแค่ไปออกกำลังกายแล้วก็แค่เลือกกินนะครับ อืม แล้วอย่าลืมพอคุณมีสุขภาพที่ดี มีร่างกายที่ดี คุณจะสามารถกินอะไรก็ได้นะครับ เพราะคุณรู้วิธีการนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ส่วนใครที่อยากอุดหนุน huakhai นะครับ วิตามินเม็ดฟูที่อยู่ต้นคลิปนะครับ almond butter ไขมันดีนะครับ ทานเอาไปลดคอเลสเตอรอลสำหรับเด็กช่วยบำรุงสมองนะครับ มีหลายรสชาติให้เลือกก็ฝากอุดหนุนหน่อยนะครับ ส่วนวิตามินเม็ดฟูเนี่ย ใครที่ทำงานหนักพักผ่อนน้อยนะครับ หรือไปปาร์ตี้มาแล้วแฮงก์ช่วงนี้อากาศมันร้อนลองเอาไปทานดูนะครับ ผมบอกเลยคุณจะรู้สึกสดชื่นตั้งแต่เม็ดแรกที่คุณทานนะครับ แคลอรี่ไม่มีผลิตที่ประเทศเยอรมนีนะครับ ใครชอบคลิปนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ